ทศชาติชาดก เรื่อง ภูริทัต ผู้ยิ่งด้วยศีลบารมี ตอนที่ สี่สิบสอง จากตอนที่แล้ว สุทัศนะ ได้ไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสี เพื่อขอให้พระองค์ ได้ทรงรับประกันหลักทรัพย์ห้าพันกหาปณะให้ แล้วได้กราบทูลเรื่องราวการประลองในครั้งนี้ว่า ตนจะให้เขียดน้อยน่ะกัดพราหมณ์นั่น ส่วนพราหมณ์จะใช้พญานาคสู้กับตน ครั้นแล้วพระราชา ก็เกิดความสนพระทัย ใคร่จะทอดพระเนตรการประลองที่แปลกประหลาดนี้ จึงทรงตกลง แล้วจึงเสด็จจากพระราชนิเวศ ไปสู่พระลานหลวง พร้อมกับพระฤาษีสุทัศนะ ฝ่ายอลัมพายเห็นพระราชาเสด็จมา พร้อมกับพระฤาษีเช่นนั้น ก็คิดไปว่า พระฤาษีนี้น่ะ คงจะเป็นบรรพชิต ในพระราชสำนักเป็นแน่ จึงรีบกลับคำ กล่าวแก้ตัวต่างๆนานา แต่สุทัศนะ กลับยิ่งกระพือไฟแห่งความโกรธให้แก่อาลัมพายว่า ท่านพราหมณ์ ท่านนั่นน่ะหลอกลวงประชาชน พญานาคของท่านน่ะเป็นงูเชื่องดีๆนี่เอง แถมยังไม่มีพิษสงเอาซะเลย ท่านก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เงินจากชาวบ้าน แม้แกลบสักกำมือน่ะก็จะไม่ได้ สุทัศนะ ยังเย้ยหยันดูแคลนต่อไปอีกว่า ทุกท่านเอ๋ย ทั้งงูเรือนงูปลางูเขียว แม้เป็นงูไม่มีพิษ แต่เมื่อเปรียบกับพญานาคตนนี้แล้วนี่ งูเหล่านั้นน่ะ ยังมีพิษมากกว่าพญานาคตนนี้ซะอีก อาลัมพายเมื่อได้ยินคำเย้ยหยันนั้นแล้ว ก็แค้นสุดขีด จึงขบกรามแน่น แล้วกล่าวไปว่า ข้าได้ยินมาว่า เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย กล่าวว่า ผู้ให้ทานในโลกนี้น่ะ ย่อมไปสู่สวรรค์ ท่านฤาษีเอ๋ย ข้าขอแนะนำท่านว่า ณเวลานี้น่ะ ชีวิตของท่านยังเป็นอยู่ หากท่านมีสิ่งใดที่จะให้ทาน ก็จงรีบให้เสียเถิด ก่อนที่ข้าจะปล่อยพญานาคออกจากกรงแก้ว เมื่อเวลานั้นมาถึงน่ะ ความพินาศจะบังเกิดแก่ท่าน แม้แต่เศษซากของท่านก็จะไม่มีเหลือ สุทัศนะ สดับคำขู่นั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน พร้อมกับกล่าวสวนกลับไปว่า ดูก่อนสหาย แม้เราเองก็ฟังคำของพระอรหันต์มาเช่นกันว่า ทายก เมื่อให้ทานในโลกนี้แล้ว ย่อมไปสู่สวรรค์ ท่านนั่นแหละ ควรรีบให้ทานซะ ก่อนที่เราจะปล่อยลูกเขียดชื่ออัจจิมุขีออกมา แม้ร่างกายจะเป็นเพียงเขียดน้อยนะ แต่ทว่ามากไปด้วยเดชประหนึ่งพญานาคราช เพราะนางเป็นธิดาของท้าวทัตตรส เป็นน้องสาวต่างมารดาของเรา ด้วยฤทธิเดชของนางน่ะ จะทำให้ท่านกลายเป็นเถ้าไปบัดดล เมื่อสิ้นเสียงกล่าว สุทัศนะ จึงเหยียดมือออกไป แล้วร้องเรียกเขียดน้อยอจิมุขีว่า น้องหญิงอจิมุขี เจ้าจงมาหาพี่ในบัดนี้เถิด ฝ่ายนางนาคอจิมุขี ซึ่งบัดนี้ เนรมิตกายเป็นลูกเขียดน้อย ซ่อนตัวอยู่ภายในชฎาของสุทัศนะ ได้ยินเสียงเรียกนั้นแล้ว ก็ส่งเสียงร้องขานรับสามครั้ง เสียงนั้นดังกระหึ่มกึกก้อง สร้างความอัศจรรย์ให้บังเกิดแก่มหาชนเป็นอย่างยิ่ง จากนั้น นางก็กระโดดออกจากชฎาของสุทัศนะ มาเกาะอยู่บนจะงอยบ่า แล้วกระโดดไปเกาะอยู่บนฝ่ามือในทันที ขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงมองอย่างไม่วางตาอยู่นั้น นางเขียดน้อยอจิมุขี ก็ได้คายหยาดพิษสามหยด ลงในฝ่ามือของสุทัศนะ แล้วจึงกระโดดเข้าไปอยู่ภายในชฎาดังเดิม ฝ่ายสุทัศนะ ยืนถือพิษของนางอจิมุขีไว้มั่น แล้วบรรลือสีหนาฏประกาศเสียงกล้าวดังกึกก้องไปทั่วว่า มหาชนจักพินาศแล้วหนอ เสียงนั้น ดังสนั่นกลบทั่วนครพาราณสีอันกว้างใหญ่ ถึงสิบสองโยชน์ ยังความสถานพรั่นพรึงให้บังเกิดแก่มหาชนทั้งสิ้น พระเจ้าพาราณสี ทรงหวาดหวั่นยิ่งนัก รีบตรัสถามพระฤาษีว่า มหาชนน่ะ จะพินาศเพราะเหตุใดกัน ดูก่อนมหาบพิตร อาตมามองไม่เห็นสถานที่ใด ที่จะสามารถทิ้งพิษนี้ได้ สดับคำอธิบายของสุทัศนะแล้ว พระราชาทรงคลางแคลงพระทัยว่า เหตุใดพระฤาษี จึงไม่อาจทิ้งพิษนั้นได้ ก็แค่หยดพิษสามหยดจากลูกเขียดเท่านั้นเอง ด้วยความที่พระองค์ไม่ทรงรู้ถึงอานุภาพของพิษนั้น จึงตรัสแนะไปว่า ท่านก็ทิ้งพิษนั้นลงแผ่นดินใหญ่ไปสิพระฤาษี ฝ่ายสุทัศนะ รีบทูลทัดทานทันทีว่า ข้าแต่มหาบพิตร อาตมาน่ะ ไม่สามารถจะหยดพิษนี้ลงแผ่นดินใหญ่ได้ ถ้าอาตมาทิ้งพิษนี้ลงแผ่นดินแล้วเนี่ย ขอพระองค์ทรงทราบเถิดว่า ต้นหญ้า เถาวัลย์ และต้นยาทั้งหลาย ก็จะพึงเหี่ยวแห้งตายไปอย่างแน่นอน คำกราบทูลของสุทัศนะ ยิ่งสร้างความพรั่นพรึงให้บังเกิดขึ้น ในที่สุดพระราชาจึงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านก็จงขว้างพิษนี้ขึ้นไปบนอากาศเถิดพระฤาษี ดูก่อนมหาบพิตร หากอาตมา จะขว้างพิษขึ้นไปเบื้องบนท้องฟ้า ขอมหาบพิตรทรงทราบเถิดว่า ฝนและน้ำค้าง ก็จะไม่ตกเลยตลอดเจ็ดปี สิ้นเสียงสุทัศนะ เสียงอุทานด้วยความหวาดหวั่นของมหาชน ต่างเซ็งแซ่ไม่ได้สับ เพราะหากเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ย ทั่วแผ่นดินนี้คงแห้งแล้ง ผู้คนจะล้มตาย ทุกชีวิตจะพากันพินาศสิ้น ถ้าเช่นนั้นน่ะ ท่านจงหยดพิษนี้ลงในน้ำเถิด มหาบพิตร แม้น้ำก็เช่นกัน อาตมาไม่อาจจะทิ้งพิษนี้ลงสู่แม่น้ำได้ ขอมหาบพิตรทรงทราบเถิดว่า หากอาตมาทำเช่นนั้น สัตว์น้ำมีอยู่ประมาณเท่าใด ทั้งปลาและเต่า จะพึงตายกันหมด ไม่เหลือเลยแม้สักชีวิตเดียว ส่วนว่าสุทัศนะ จะมีวิธีจัดการอย่างไร กับพิษสามหยด ที่ร้ายแรงจากลูกเขียดน้อยอจิมุขี เพื่อจะทำให้อาลัมพาย ยอมสยบอย่างราบคาบ โปรดติดตามตอนต่อไป